อ้าว สวัสดีจ้า รับทัวร์ลงหน่อยเร็ววิ
ปกติมีก็ไม่
ก็ไม่เคยสอนให้เด็กๆพูดจาหยาบคายก็เหลืออดจริงๆมามีก็เลยสอนให้ลูกพูดไฟไปนั่นแหละบูลลี่ลูกเราเนาะเราก็จะมีศูนย์อยู่นั่นแหละเนาะก่อนมีไลฟ์สดเนาะเจอลูกถอนงอกจ้าเช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดพัดฟัก
แต่วันนั้นมัน ก็เขามาเออ วัน มีสอนให้น้องพูด
เออถูกปะเออ
เออ ลิ้นรัว
พูดเช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟาดฟัก
เออ นั่นแหละ
แซบบอกว่ามีพูดไม่เพราะพูด
มี
เอฟ โฟร์ มีไม่ได้พูด เอฟ โฟร์ มีพูดว่า fuck ไม่ได้ความหมายแบบนั้นลูกอธิบายกันยกใหญ่คือฝรั่งน้อยไม่เข้าใจไง
คืออธิ
เออว่าเราพูด fuck หมายถึงผัก มื้อเช้าวันนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆค่ะ
เออ
ผัดสุกี้แห้งเส้นก็เลยเห็นเส้นก๋วยเตี๋ยวในตู้เย็นก็เลยเอามาใส่แทน
ไม่มีวุ้น ยังมั่วได้อีก เอ้า
มีอะไรที่เหลืออยู่ในตู้เย็นก็หยุมใส่โลดอย่าคิดเยอะนี่ก็จะฟ้าครึ้มทั้งวันแบบนี้เลย
อากาศเบลเยียมช่วง
แล้วก็ฝนตกเด็กๆที่โรงเรียนก็ต้องลุยตากฝนค่ะ
เดี๋ยวตอนไปรับ
ไม่ว่าฝนจะตกแรงตกน้อยตกมากก็ต้องลุยฝนไปอยู่ดีสบายอย่างที่คิดไว้เลยเด้อ
ไม่ได้ค่ะ
เวลามีคนมาพูดว่าเป็นมาดามนี่ศูนย์ศูนย์ไก่เอาดูสภาพดูให้ทุกคนตัดสินเอา
เออ มาดามจัง
อยู่ในโซเชียลมีเป็นคนปากดีปากแจ๋วค่ะ แต่พอชีวิตจริงนี่คือเงียบชอบสังสรรค์ไม่ชอบคุกคีสุงสิงกับใคร
ไม่กิ๊บ จะเรียกง่ายๆก็ว่า
ก็คนรักสันโดษนั่นแหละ
ไม่สนิทไม่คุย
introvert introvert ทันเวลาเป๊ะบ่ายสามไปรับแสบก่อน
เสร็จ
บ๊ายบาย